รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตก็เงี้ยบางทีพลิกผันไม่ได้คาดฝันก็แก้กันไป มีเรื่องแปลกแวกมา featuring เปลี่ยนจากลำซิ่งมาเป็นลำไส้ แดดออกรัดชัดร้องโชว์คอนเสิร์ตยกขวายกซ้าย ดึกดึกสลัวสลัวมีไส้กับหัวลอยไปไหนรู้แหละชีวิตมันห่วยแต่หน้ายังสวยก็พอรับได้มองโลกแง่ดีอยู่นะสักวันเถอะนะเดี๋ยวก็หายกระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่ ไม่มีตัวแต่ว่ามีหัวใจ ไม่มีตัวมีแต่หัวกับไส้ลอยมาลอยไป เห็นเป็นไฟแวบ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 ต้องใช้แอปแวบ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 
ไม่เป็นไรหรอก ต่อจากนี้ เรามาเริ่มกันใหม่นะ แล้วคุณต้องการอะไร
คลิปนั่นเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ฉันมองเห็น
นี่คุณจะแบล็กเมย์ผมเหรอ
พิธีสะกดวิญญาณกระสือ มันไม่ได้อยู่ถาวรนะ คุณต้องกลับมาทำพิธีอยู่เรื่อย
อีกเร็ว
ๆอยากได้น้ำมันพายเพิ่มใช่ไหม ผมไม่ทำผมขอแนะนำได้ไหม รับรอง ว่าดีกว่าน้ำมันพาย
ไม่ต้องไปหรอกครับผมซื้อมาฝากทุกคนแล้วครับ
คุณแบงค์มาเหรอ
งานนี้ ฉันจะไม่พลาด
เอ้ยคุณ โอ๊ยโอ๊ย เป็นอะไรไหมครับคุณ
โดนัทค่ะ สงสัยยังไม่ได้กินข้าวอะค่ะ เลยหน้ามืดอะค่ะ
ไหวไหมครับเนี่ย
ไม่ค่อยไหวเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมพาเข้าไปข้างในนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆลุกนะครับ
ค่ะ
นิดนึงใช่
ดีโอเค
ดีแหมจิกคนเดียวไม่ดูเพื่อนเลยนะจ๊ะถ่ายคู่นะจ๊ะ ดีมาก
พอดีว่า professional อยู่แล้วอะ
เอ้าคุณแบงค์ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
พอดีคุณโดนัทเขาหน้ามืดนะครับผมเลยพาเขาเข้ามา
หน้ามืดเหรอ เมื่อกี้ยังเห็นเดินล่อนไปล่อนมาอยู่เลย หน้ามืดต่อหน้าคุณแบงค์เหรอจ๊ะ
คุณแบงค์คะ โดว่าโดดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยโด
ยินดีครับ
คนดีจังเลยนะคะ
โอเคครับเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแบงค์
สวัสดีครับ
ไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะคุณแบงค์
ครับผม
คุณนี่ครับสร้อย
มันดูรกๆใช่ไหมคะคุณแบงค์พาฝันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะมันดูแบบไม่เข้ากับชุดเลยนะคะ
ถ้างั้นรบกวนคุณนี้ถอดได้ไหมครับเผื่อจะโอเคขึ้น
ค่ะ เดี๋ยวนี้ไปถอดให้ค่ะ
ครับ
รีบไปสิจ๊ะ จ้ะ
เจ็บคอเหรอ
กินน้ำสิยะ
ผมมียาอมนะครับเอาไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วเจอหน้าแกเป็นคนแรกนี่ก็ดีเหมือนกันนะ พ่อคิดว่าพ่อจะไม่ได้ตื่นมาแล้ว
พ่อต้องตื่นสิ ไม่ได้เป็นอะไรมากซะหน่อย
แต่พ่อป่วยครั้งเนี้ย พ่อรู้สึกไม่ดีเลย พ่อ ฝันเห็นผู้หญิงท้องแก่ ทุกคืนเลย เหมือนเขาจะมาเอาชีวิตพ่อเลย
พ่อ พอร่างกายมันป่วยอ่ะใจมันก็คิดได้ไปเรื่อยแหละ ตอนนี้พ่อโอเคแล้ว ไม่เป็นไรแล้วนะ
เออ แล้วแกเป็นไงบ้าง งานน่ะโอเคไหม
โอเคนะพ่อตอนนี้ก็กำลังซ้อมคอนเสิร์ตใหญ่อยู่อะ ทุกอย่างราบรื่นดี
แกมีความสุขกับการทำงานพ่อก็ดีใจแล้ว นี่ กันนี้น่าทะเลาะกับเขามั้งเปล่า
ก็ ไม่เลยนะ
<laughs> นี่ ยิ้มขนาดนี้ คงไม่ใช่แค่ดีกันธรรมดาแล้วมั้ง ฮะ
พ่อ
อะไร
ดูอะไรไหม
ดูอะไรอีกอะ
หรือจะหิวไหม
ไม่หิวอ่ะไม่หิวอ่ะเปิด
จะสั่งอะไรให้กิน
ยังไม่ถอดสร้อยอีกเหรอเขาเรียกแล้วนะ
รู้แล้วน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวจะทำอะไรอ่ะ
ก็จะช่วยถอดให้ไง
ไม่ต้องฉันทำเองได้ปล่อย ปล่อย
ห่วงนักนะแหมสร้อยเส้นนี้เนี่ย นี่ แล้วก็ทำตัวเนี่ยเดี๋ยวอ่อยคุณแคนทีคุณแบงค์ที อยากจะจับปลาสองมือนักหรือไงเลด
พูดบ้าอะไรฮะฉันไม่ใช่คนแบบเธอซะหน่อย ปล่อย
อ้าว ตายแล้ว เธอทำเองนะฉันไม่เกี่ยวอ่ะ แย่จัง
โอ้ย เอ้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อีพาฝันทำใช่ไหม
เฮ้ยแกช่างมันช่างมัน เก็บมัน
พาฝันนะมันต้องโดนสักที
ช่างเหอะ ไม่อยากมีเรื่องกับคนบ้า นี่ แกก็รู้ๆอยู่นี่มันเป็น
อารมณ์แปรปรวนผีเข้าผีออก แกเดี๋ยวฉันร้อยให้ใหม่แล้วกันนะแกไปถ่ายให้เสร็จเถอะ โอ้ย เสร็จสักที ตาเกือบเหล
อ้าวคุณเปรี้ยว มาหลบทำอะไรตรงนี้ครับ
คุณแบงค์ ไม่ได้ทำอะไรค่ะคุณแบงค์มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือผมมีเรื่องจะปรึกษานะครับคือว่า
คุณแบงค์ค่ะคือว่า พาฝันมีเรื่องจะปรึกษานะคะคุณแบงค์ช่วยเลือกหน่อยสิคะว่าสองอันนี้อันไหนที่เหมาะกับพาฝันนะคะ
ผมว่าให้คุณเปรี้ยวเลือกดีกว่าครับเขาน่าจะเทสดีกว่าผมเพราะเขาเป็นผู้หญิง
เปรี้ยวเขาเทสต่ำจะตายค่ะเลือกแต่ละอย่างบ้งๆทั้งนั้นเลยค่ะดูอย่างการที่เลือกเป็นผู้จัดการนักร้องสิคะยังเลือกคนที่ใกล้จะหมดอายุเลยค่ะ <laughs> อันไหนดีคะ
ว่าจะไม่แล้วนะ มานี่เดี๋ยวฉันเลือกให้ดีกว่านะโอ้ข้อมือเหรอจ๊ะ ไม่เหมาะอ่ะ เหมาะจะเป็นปลอกคอมากกว่า
โอ้คุณเปรี้ยวครับ มันรุนแรงไปหรือเปล่าครับ โอ้ย
คุณแบงค์ นี่ แกทำคุณแบงค์ทำไมเนี่ย
คือพาฝันขอโทษนะคะพาฝันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณแบงค์เป็นอะไรมาก
คุณพาฝันครับคุณอยู่ห่างจากผมดีกว่าครับ ผมน่าจะปลอดภัยกว่า โทษทีนะครับ
คุณแบงค์คะงั้นเดี๋ยวเปรี้ยวพาไปเองค่ะโถเจ็บแย่เลยนะคะคุณแบงค์ไปค่ะ
ก็ดีเหมือนกันครับ
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะคุณแบงค์โอ้โหโอ้ยแดงไปหมดแล้วค่ะคุณแบงค์
อีเปรี้ยวได้ซีนจนได้นะ เฮ้ย ทั้งคุณแขนทั้งคุณแบงค์ทำไมไม่มีใครสนใจเราสักคนน่ะ
เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิ
อ่านไม่ตอบงั้นพรุ่งนี้จะเข้าไปเอาคำตอบที่ออฟฟิศนะคะ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่